สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวนะคะ กินข้าวกับปลาเผากันจ้าทุกคน เนี่ย อยู่บ้านชมจันทร์เขาเอิ้นว่าพันป๋า <laughs> กินพันป๋าเด้อพี่น้อง มากินพันป๋านำกันเด้อจ้า วันนี้ลุงสิบแสนเลี้ยง เลี้ยงปลาเผาจ้า
คนละครึ่งจ้า
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะจ๊ะ
โดย
กินก่อน <laughs> ใส่ผักแพว ผักแพวแล้วก็ผักอิหยังก่อน อันนี้ผักหยังเอ่ย
โหระพา
ผักโหระพาจ้ะ สลัดโหระพา ผักแพว เสียดายบ่มีอันผักอันนั้นนะ หอมลาวหั่นนะ โอ้ สะระแหน่ต้นก็ได้ แซ่บ
อ๋อ
เนี่ย
มันอย่างเนาะ มันร้องเพลง
สวดๆ เลยพี่น้อง
สวด แซ่บ
ก็
ปลาเพิ่งเผามาใหม่ เผาใหม่ๆ บอกคนขายว่าเอาใหม่ๆ ดำปี๋เลย
วันนี้กินสองคนพี่น้อง กินกับลุงสิบแสน
ปลาตัวนี้กินบ่เบิดเลย ตัวใหญ่
เพื่อนอะ เราอยากเข้ากล้อง
อาย
สบายดีลุงสิบแสน
สบายดีครับ วันนี้กินคนละครึ่ง ปลาเผาก็คนละครึ่ง คำใหญ่แล้ว
<laughs> คำเจ้าสวด
อื้อหือ
ก้าง ระวังเด้อ ใจเย็นๆ ได้ ใจเย็นๆ ได้ ตาสวดอีหลีได้ ก้างบ่ ก้างหลายบ่
ลืมเอาก้างออก
ถือก้าง
ลืมดูก้าง เขาจะปากเลย
มันต้องเซียนแบบชมจันทร์เนี่ยกิน เอาก้างออกก่อน
สเตซี่ไม่กินเหรอ สตีเฟนมาไหม
มีผักอันนี้นะพี่น้องผักสะเดาซะอุ มากินกับลาบกับก้อยแซ่บ
สะเดาซาอุบ่คืออยู่ไทย เด้อ
เรามาแต่ซาอุ
เอามาแต่ซาอุเหรอ
แม่
เอายายนั่นก็บอกว่าอยู่บ้านดงหลวงนี่เหรอ
แต่คนขายอยู่เมืองไทย
บางคนก็เรียกสะเดามาเลย เอาแล้วแต่จะสิเอิ้นสะเดาบ้านค่อยนี่แหละ
สะเดาอย่างก็ได้ก็กินได้หมด
มากินน้ำเดือดแล้ว ปลาระวังจะตั้งเดี๋ยว
ตั้งเดี๋ยว
ทำใหญ่แต่กินยากเด้อ เด้อไปเด้อ กับข้าวคนละครึ่ง
ครับ
ก้านมันอย่ากิน
หัวผักกาดผักแพรว
ใครจะไปกินก้านมันล่ะเธอก็ ผักที่มันเต็มใบทำไมไม่กินล่ะ
เป็นหัวมาตะกุ
มือหยิบก็ง่ายกว่า
ตามสบายเลยจ้า อะไรกินสบายแล้วก็จัดเลยค่ะ กินผักเยอะๆจะได้ผอม
ผอมขึ้น
ลดหุ่นนะเนี่ยกินแต่ผัก
กินผักกับกินเนาะ เจริญพร
ช่วงนี้ลดหุ่นนะพี่น้องกินแต่ผัก
ลดความผอมเพิ่มความอ้วน
กินผักกินปลา
แมวก็อยากกินน้ำพี่น้องเลยห้องแมว
กินบ่ได้ได้ปลาน่ะ
เดี๋ยวก้างติดคอห้ามกิน แต่เด็กก็เล็ก
กินข้าวของตัวเองนู่น
แต่ปลาเนื้อแน่นดีเนาะ ปลาตัวใหญ่โอ้ไม่มีใครกินด้วย
ไปเดินโต้รุ่งวันนี้ก็เลยซื้อปลาเผามากินพี่น้อง ปลาเผาอยู่โต้รุ่งนะขายดีดีสุกนำกับบ่ทาน เพิ่นเข้าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะก็เลย ขายดีอันนี้ตัวละเท่าไหร่180 บาท
ตัวใหญ่สุดแต่180
มีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวกลาง
140 ถึง 180มี3ราคา
เนื้อหลายเนาะ กินพันปลาปลานิลจ้ะพันปลาเผา
ปลานิลก็ถูกละปลานิลเผาปลานิลเผา
ปลานิลเผาใส่ผักใส่ข้าวปุ้นแล้วก็ใส่เนื้อปลา ใส่อย่างนี้ น้ำจิ้มนะคะ ก็ คำตาสวดเลยอ้ำ
เอาไปเอา เออ อย่าเถียงกัน เออ
เนื้อปลา
ฮักแพง ฮักแพงเอาหัวปลาครับ คนมักกินขี้
ฮักแพงค่อยบ่ เอาหัวปลานี่ให้กิน
กินหัวปลาน่ะฉลาด เพราะสมองมันอยู่นั้น
ว่าติ เจ้าคือบ่กินซะ
ไม่เป็นไร ให้เมียฉลาดไปก่อน
มันใหญ่อันนี้
ผมกินเนื้อมันเอา ผู้เฒ่ามันมักกินขี้ปลาเนาะ
ฮะ มีใครจะกินด้วยเหรอ
โอเค ได้กินปลาไหมครับ
อ้าว ไม่เห็นคุณคุณเลย คุณคุณ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาไม่